ครับและลำดับต่อนนี้ไปนะครับถึงเวลาที่เราจะขอเรียนเชิญนะครับท่านประธานมาเป็นประธานในการจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยนะครับ ผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณ คันธภกรครับพิทักษ์ผดิตนะครับ ผู้เชี่ยวชาญการค้าระหว่างประเทศ ร่วมถึงประชาชนทั่วไปนะครับของวัดบ้านกลางนะครับเรียนเชิญท่านเป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย เรียนเชิญท่านด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงครับ ขอทุกท่านพนมมือด้วยกันนะครับเปรียบเสมือนท่านมีส่วนร่วมในการจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยด้วยกันนะครับ ครับทางกขอกราบขอบพระคุณที่ท่านได้อนุเคราะห์นะครับมาเป็นประธานในการจุดเทียนธูปให้กับเรานะครับลำดับต่อไปก็เชิญท่านนายกนะครับเป็นผู้กล่าวต่อไปเรียนเชิญท่านครับ
ครับลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านไหว้พระรับศีลพร้อมกันครับ พร้อมบรรเลงโอกาสคณะสงฆ์กล่าวคำอาราธนา
ฝากด้วยกล้องผมอยู่ไหนอยู่นี่ครับรักษาเงินเงินในนั้น
กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
อิมินา สกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ
กราบพระพร้อมกันนะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมั งนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
สมาทานศีลพร้อมกันนะครับ
มายังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายา อิสรณีนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา ทุติยมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายา อิสรณีนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา ตติยมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายา อิสรณีนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคะติงยันต
สาธ
ิ สี
ุ
เลนะโภคสัมปทา
สาธ
สี
ุ
เลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริตังภูตมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะปริตังภูตมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพะโลกวินาศายะปริตังพุทธมังคลัง
อวิกิตจิตังปริตังปนันตุ สักเขกาเมจรูเปกิริสิขารตเตจันตริเกวิมาเน ทีเประเตจะคาเมตรุวนาคาเนเกหวัตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาจรัตระวิภเมยกะกันดปภาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธ